สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่เลยคือ นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ที่ประกาศแล้วว่าจะเริ่มใช้จริง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจเยอะมากจริง ๆ นะคะ แล้วก็เอ่อมีทั้งความหวัง มีทั้งคำถามตามมาเยอะเลย
ใช่ครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยอาจจะกระทบวิถีชีวิตคนกรุงเทพเยอะมาก วันนี้เราเลยจะมาสำรวจเรื่องนี้กันให้รอบด้านเลย
ค่ะ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งภาพรวมอุตสาหกรรมจาก Settrade บทวิเคราะห์จาก TDRI เขาก็มองเรื่องนี้อยู่
ครับ มีมุมมองนักลงทุนจาก e-finance ไทย และก็บลกรุงศรีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ความเห็นจากฝั่งผู้บริโภค คือสภาผู้บริโภค แล้วก็แน่นอนมุมมองการเมือง ทั้งจากฝั่งรัฐบาลพรรคเพื่อไทย แล้วก็ฝ่ายค้านอย่างพปชรเขาก็มีมุมมองเรื่องนี้เหมือนกัน
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเอ่อกลั่นเอาสาระสำคัญออกมานะครับทำความเข้าใจว่าผลกระทบมันจะเป็นยังไง ใครได้ประโยชน์ใครอาจจะเสียประโยชน์ไป
ภาระใหม่ ๆ หรือเปล่า
เป็นโจทย์ที่ซับซ้อนมากครับ ต้องชั่งน้ำหนักกันดีๆ ระหว่างประโยชน์ที่อาจจะเห็นชัดๆ ตอนนี้ กับความเสี่ยงระยะยาวที่อาจจะตามมา
ค่ะ เริ่มตรงไหนกันดีคะ
เรามาเริ่มที่ภาพรวมปัจจุบันกันก่อนดีกว่าครับ ธุรกิจรถไฟฟ้าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เครือข่ายก็ถือว่าขยายไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ครอบคลุมเยอะขึ้นมาก แล้วก็ยังมีแผนจะขยายอีกเรื่อย ๆ นะคะ
ข้อมูลจาก Settrade นี่เขาก็มองบวกเหมือนกันนะครับ คาดว่ารายได้ธุรกิจเดินรถไฟฟ้าปี หกแปด หกเก้า นี่ น่าจะโตต่อเนื่องเลยประมาณ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ ส่วนหนึ่งก็เพราะสายใหม่ ๆ ที่เปิดอย่างสีเหลือง สีชมพู ก็เริ่มป้อนคนเข้าสายหลักมากขึ้นเรื่อย
ครับ นอกจากสายใหม่แล้ว มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่ทำให้ธุรกิจนี้ดูมีแนวโน้มเติบโต
ๆ มีหลายอย่างเลยค่ะ การท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวอันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะคะ แล้วก็คนเริ่มกลับเข้าออฟฟิศกันมากขึ้น ไม่ได้ work from home ตลอดเหมือนช่วงก่อน
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือพฤติกรรมคนใช้รถใช้ถนนนี่แหละค่ะ เริ่มเปลี่ยนไปเยอะ คนจำนวนไม่น้อยเลยหันมาใช้รถไฟฟ้าแทนรถเมล์หรือแม้แต่แท็กซี่
เพราะมันสะดวกกว่า คาดการณ์เวลาได้ดีกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะพอมีเส้นทางใหม่ๆ เข้าถึงจุดต่างๆ ได้ง่ายขึ้น คนก็ยิ่งนิยม อีกอย่างคือค่าโดยสารเฉลี่ยจริงๆ เนี่ย ก่อนจะมีนโยบาย ยี่สิบ บาทนะคะ มันก็มีแนวโน้มสูงขึ้นอยู่แล้ว
เอ้าทำไมล่ะครับ
ก็เพราะคนเดินทางไกลขึ้นค่ะ พอโครงข่ายมันใหญ่ขึ้น คนก็เดินทางข้ามโซนมากขึ้น ระยะทางเฉลี่ยมันก็เพิ่ม แล้วก็มีเรื่องเงื่อนไขตามสัญญาสัมปทานเดิมด้วย ที่อาจจะมีการปรับราคาตามรอบสัญญาอยู่แล้ว
เข้าใจครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่อง อี เอส จี หรือการพัฒนาที่ยั่งยืน รถไฟฟ้านี่ถือเป็นขนส่งพลังงานสะอาดเลย
ถูกต้องค่ะ อันเนี้ยเป็นจุดแข็งเลยตอบโจทย์เป้าหมายลดคาร์บอนของประเทศชัดเจน แล้วแผนขยายโครงข่ายที่ตั้งเป้าไว้กว่า ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรภายในปี ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นี่ ก็น่าจะยิ่งช่วยเรื่องลดมลพิษได้เยอะเลย
ผู้ประกอบการอย่าง บี ที เอส หรือ บี อี เอ็ม เขาก็ตื่นตัวเรื่องนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ เขาก็พยายามทำเรื่องนี้นะคะ อย่าง บี อี เอ็ม ก็ไปร่วมกับ ซี เค พี ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในบางส่วน ส่วน บี ที เอส ก็มีการซื้อใบรับรองพลังงานหมุนเวียนหรือ อาร์ อี ซี มีการติดเครื่องฟอกอากาศในขบวนรถด้วย คือข้อมูลมันก็ชัดเจนนะคะว่าเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยปล่อย ซี โอ ทู น้อยกว่าขับรถยนต์ส่วนตัวเยอะมากจริงๆ
เอาละครับ ทีนี้มาถึงเรื่องหลักของเราเลย นโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสาย ที่บอกว่าจะครอบคลุม สิบสาม สาย เริ่ม หนึ่ง ตุลาคม หกแปด แล้วก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ
ค่ะ
อยากทราบเหตุผลเบื้องหลังราคา ยี่สิบ บาทที่ทางพรรคเพื่อไทยเขาให้ไว้อะนะครับ ว่าทำไมต้องเป็นราคานี้
อ๋อ เขาอ้างอิงงานวิจัยนะคะ ที่บอกว่าค่าเดินทางที่คนส่วนใหญ่พอจะจ่ายไหวแบบไม่เดือดร้อนมาก ควรจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ขั้นต่ำ
ครับ
ซึ่งพอคำนวณออกมาแล้วเนี่ย ก็ไม่ควรจะเกินวันละ หกสิบ บาท เขาเลยตั้งราคาไปกลับไว้ที่ สี่สิบ บาท คือเที่ยวละ ยี่สิบ บาทไงคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็จะเหลือเงินอีก ยี่สิบ บาทไว้ต่อรถเมล์ต่อเรืออะไรแบบนี้
ประมาณนั้นค่ะ เป็นแนวคิดที่เน้นเรื่องความสามารถในการจ่ายของประชาชนเป็นหลักเลย
ฟังดูเป็นเจตนาที่ดีเลยนะครับ แล้วประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับล่ะครับ นอกจากเรื่องราคาถูกลง
หลักๆเลยก็คือคนประหยัดค่าเดินทางไปได้เยอะมากนะคะ บางคนนี่อาจจะจ่ายน้อยลงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งก็น่าจะจูงใจให้คนหันมาใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้นเยอะ
มีตัวเลขคาดการณ์ไหมครับว่าจะเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่
มีค่ะ อย่าง TDRI เขาคาดการณ์ว่าผู้โดยสารอาจจะเพิ่มขึ้นราวๆ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือเกือบเกือบ สองแสน เที่ยวต่อวันเลยนะคะ
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับผลตอนที่เขาทดลองลดราคาเฉพาะสายสีม่วงกับสีแดงก่อนหน้านี้ ตอนนั้นผู้โดยสารก็เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
นอกจากคนใช้เยอะขึ้นแล้ว มีผลดีด้านอื่นอีกไหมครับ
ก็น่าจะส่งผลดีไปถึงธุรกิจรอบๆสถานีนะคะ พวกร้านค้า คอนโด ก็น่าจะคึกคักขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลเรื่องลดปัญหาจราจร ลดมลพิษด้วย
ทางสภาผู้บริโภคเขาก็สนับสนุนประเด็นนี้เหมือนกันนะครับ เรื่องลดมลพิษเนี่ย
ใช่ค่ะ เขาชี้ว่าพอคนรถใช้รถยนต์ส่วนตัวลง มันก็ช่วยลดภาระค่ารักษาพยาบาลจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปได้ด้วย
อ๋อ จริงด้วยมีมุมนี้ด้วย
ค่ะ เขาเคยประเมินไว้ว่าแค่ช่วงต้นปี หกหก เนี่ย ค่ารักษาพยาบาลจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อาจจะสูงเป็นหมื่นกว่าล้านบาทเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการลดมลพิษก็เหมือนการลงทุนด้านสุขภาพ แล้วก็ประหยัดงบสาธารณสุขไปในตัว
สรุปคือถ้ามองในมุมความคาดหวัง ประโยชน์ต่อผู้ใช้บริการนี้ดูดีมากเลยนะครับ
ค่ะ ด้านนี้ถือว่าค่อนข้างชัดเจนค่ะ
แต่ก็นั่นแหละครับ นโยบายที่ดูเหมือนจะดีพร้อมแบบนี้มันก็ต้องมีอีกด้านเสมอ ที่เราต้องมาดูกันรายละเอียดหน่อยโดยเฉพาะคำถามเรื่องความยั่งยืน ความเป็นไปได้จริงในทางปฏิบัติ
ใช่ค่ะ
มีข้อโต้แย้งเหมือนกันว่าแค่ลดราคาอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอเปลี่ยนใจคนขับรถส่วนตัวจริงๆจังๆก็ได้ อย่างที่ TDRI เคยทดลองให้ขึ้นฟรี เจ็ด วัน ผู้โดยสารก็ไม่ได้เพิ่มพรวดพราดขนาดนั้น
อันนี้เป็นข้อสังเกตที่สำคัญเลยค่ะ TDRI เขามองว่าผู้โดยสารที่อาจจะเพิ่มขึ้นจากนโยบายลดราคาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นกลุ่มที่เอ่อย้ายมาจากขนส่งสาธารณะอื่นอยู่แล้ว
หมายถึงจากรถเมล์รถตู้อะไรแบบนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ อาจจะย้ายมาจากรถเมล์รถตู้ มากกว่าจะเป็นกลุ่มคนที่แบบว่าทิ้งรถส่วนตัวไว้ที่บ้าน แล้วหันมาขึ้นรถไฟฟ้าแทน ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ย เป้าหมายหลักเรื่องลดจำนวนรถบนถนน ลดรถติดก็อาจจะไม่สำเร็จเท่าที่หวังไว้อะค่ะ
นั่นเป็นจุดแรก แล้วความท้าทายใหญ่ ๆ ที่หลายฝ่ายกังวลกันมาก ๆ มีเรื่องอะไรอีกบ้างครับ
ประเด็นใหญ่ที่สุดเลยหนักที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องภาระทางการคลังค่ะ
เรื่องยนต์นี้เอง
ใช่ค่ะ ต้นทุนที่รัฐจะต้องเอาเงินไปอุดหนุนส่วนต่างค่าโดยสารเนี่ย มันมันเยอะมากนะคะ ตัวเลขประมาณการนี่แกว่งมากเลย
ครับ เห็นมีหลายตัวเลขมาก
ค่ะ ตั้งแต่ ห้าพัน ล้านต่อปีที่ทางกระทรวงคมนาคมเคยพูดไว้ หรือ แปดพัน ล้านที่ TDRI คำนวณไปจนถึงหลักหมื่นห้า สองหมื่นล้าน หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกตามที่ทางพปชร หรือสถาบันสร้างชาติเขาประเมินไว้
โห หลักหมื่นล้านต่อปีเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วตัวเลขนี้มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกนะคะ เมื่อมีเส้นทางใหม่ๆ เปิดเพิ่มขึ้นในอนาคต
ฟังตัวเลขแล้ว ก็เอ่อน่ากังวลเหมือนกันนะครับ แล้วรัฐบาลเขาวางแผนจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายส่วนนี้ครับ
สำหรับปีแรกนะคะ คือช่วงตคหกแปด ถึงกยหกเก้า เนี่ยครมอนุมัติกรอบวงเงินไว้แล้วประมาณ ห้าจุดหก พันล้านบาท
ครับ
โดยจะใช้งบประมาณปี หกเก้า บวกกับงบกลางสำหรับพัฒนาระบบไปก่อน ส่วนระยะต่อไปเนี่ย รัฐบาลมองว่าจะนำกำไรสะสมของรฟม ที่มีอยู่ตอนนี้ประมาณ หนึ่งจุดหก หมื่นล้านบาทมาใช้ก่อน
หมื่นหกพันล้าน ก็พอได้สักพักไหมครับ
ก็น่าจะพอได้สัก สองถึงสาม ปีมั้งคะ แล้วหลังจากนั้นเขามีแผนจะตั้งกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วมขึ้นมาในระยะยาว
กองทุนตั๋วร่วม
ค่ะ ซึ่งกองทุนนี้จะต้องมีแหล่งรายได้ของตัวเอง อาจจะต้องมีการออกกฎหมายใหม่เพื่อเก็บภาษีบางอย่างโดยเฉพาะ เช่น ภาษีรถติด หรือ congestion charge ที่เก็บรถยนต์ที่วิ่งเข้าพื้นที่ชั้นใน หรืออาจจะดึงส่วนแบ่งจากภาษีรถยนต์ ภาษีน้ำมันมาสมทบกองทุนนี้
แต่ว่าการใช้กำไรสะสมของรฟม มันก็เหมือนแก้ปัญหาระยะสั้นหรือเปล่าครับ พอเงินก้อนนี้หมด กองทุนที่ว่าก็ยังเป็นแค่แผน ยังไม่มีกฎหมายอะไรมารองรับเลย
นั่นล่ะค่ะ คือความกังวลที่หลายฝ่ายมองตรงกัน นี่คือเหตุผลที่ทางพปชร แล้วก็สถาบันสร้างชาติ เขาออกมาเตือนว่านโยบายนี้อาจจะกลายเป็นนโยบายประชานิยม ที่สร้างภาระผูกพันทางการคลังไปยาวๆได้เลยนะ ถ้าไม่มีแผนการเงินที่ชัดเจน ที่ยั่งยืนจริง ๆ มารองรับ
สรุปคือแหล่งเงินระยะสั้นพอมี แต่ระยะยาวนี่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องหาเงินมาจ่ายแล้ว มีความซับซ้อนอื่นอีกไหมครับ ในการทำนโยบายนี้
มีค่ะ คือเรื่องความซับซ้อนในการคำนวณ แล้วก็จ่ายเงินชดเชยให้เอกชนผู้รับสัมปทานนะคะ
อ๋อ เพราะสัญญาแต่ละสายมันไม่เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ สัญญาแต่ละสายแต่ละสีเนี่ยรูปแบบมันต่างกัน หลักๆมันเป็นรูปแบบ พี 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 หรือ Public Private Partnership ที่รัฐร่วมทุนกับเอกชน แต่ก็มีทั้งแบบ Net Cost
Net cost
ค่ะ คือแบบที่เอกชนลงทุนเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็รับความเสี่ยงด้านรายได้เอง อย่างสายสีเขียวส่วนต่อขยายหรือสายสีน้ำเงิน
ครับ และอีกแบบคือ
อีกแบบคือ gross cost ค่ะ อันนี้รัฐจะลงทุนโครงสร้างพื้นฐานส่วนใหญ่ แล้วก็จ้างเอกชนมาเดินรถ บริหารจัดการ อย่างเช่นสายสีม่วง
ความต่างของสัญญา พี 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 สอง แบบนี้ มันส่งผลต่อวิธีจ่ายเงินชดเชยยังไงครับ
มันส่งผลต่อสูตรที่จะใช้คำนวณเงินชดเชยค่ะ คือมันมีแนวทางคิดหลักๆ อยู่ สอง แบบ แบบแรกคือชดเชยเฉพาะรายได้ที่หายไป เทียบกับก่อนมีนโยบาย ยี่สิบ บาท
หมายถึงว่าถ้าคนมาใช้เยอะขึ้น จนรายได้หลังหัก ยี่สิบ บาทแล้ว มันไม่ได้ลดลงจากเดิม รัฐก็อาจจะไม่ต้องจ่ายหรือจ่ายน้อย
ประมาณนั้นค่ะ กับแบบที่ สอง คือ ชดเชยส่วนต่างต่อเที่ยวเลย คือเอาราคาเต็มตามสัญญาเดิม ลบด้วย ยี่สิบ บาท แล้วก็คูณด้วยจำนวนผู้โดยสารทั้งหมด
โอ้ฟังดูแบบที่ สอง นี่รัฐน่าจะต้องจ่ายเยอะกว่าแบบแรกมาก ๆ เลยนะครับ
เยอะกว่ามากค่ะ และนี่คือจุดที่ TDRI กับพปชรเขากังวลกัน เพราะดูเหมือนว่าสัญญาสัมปทานส่วนใหญ่ โดยเฉพาะพวกที่เป็น net cost เนี่ย มันมีแนวโน้มจะผูกมัดให้รัฐต้องจ่ายชดเชยแบบที่ สอง คือส่วนต่างต่อเที่ยว
ซึ่งหมายความว่ายิ่งคนใช้เยอะ รัฐก็ยิ่งต้องจ่ายเยอะขึ้นไปอีก
ถูกต้องค่ะ ยิ่งคนแห่มาใช้เยอะรัฐก็ยิ่งต้องควักเงินอุดหนุนมากขึ้นตามจำนวนคน อาจจะสูงถึงระดับหมื่นล้านบาทต่อปี อย่างที่ TDRI ประเมินไว้ ซึ่งมันแพงกว่าสูตรแรกเป็นเท่าตัวเลย
แล้วแบบนี้มันจะกลายเป็นการเอื้อประโยชน์ให้เอกชนหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะถูกมองแบบนั้นได้ค่ะ เพราะเอกชนได้ทั้งจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นมาใช้บริการ แล้วก็ยังได้เงินชดเชยจากรัฐที่มากขึ้นตามจำนวนคนด้วยอีก
ยังไม่นับเรื่องสายสีเขียวกับสีทองที่กทมดูแลเองอีกใช่ไหมครับ ว่ากทมจะเอาเงินจากไหนมาชดเชย
ใช่ค่ะ อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นที่ยังไม่ชัดเจนเลย ว่ากทมจะบริหารจัดการงบประมาณส่วนนี้ยังไง
มีความท้าทายด้านอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ประเด็นเรื่องปัญหาความจุแล้วก็คุณภาพบริการอันนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน
ความแออัด
ใช่ค่ะ คือรถไฟฟ้าสายหลักๆ อย่างสีเขียวสีน้ำเงินเนี่ย ช่วงเร่งด่วนเช้าเย็น ทุกวันนี้มันก็แน่นมากๆอยู่แล้วนะคะ
จริงครับ แน่นมาก
ถ้าเกิดนโยบายนี้ดึงคนเข้ามาเพิ่มอีกเยอะมากๆ อย่างที่คาดการณ์กันไว้เนี่ย มันอาจจะเกิดปัญหาคอขวด คนล้นสถานี รอรถนานขึ้นไปอีก เบียดกันจนเดินทางลำบาก คือคุณภาพบริการโดยรวมอาจจะแย่ลงได้
ซึ่งก็ต้องลงทุนเพิ่มทั้งขบวนรถ เพิ่มความถี่ จ้างคนเพิ่ม
ถูกต้องค่ะ แต่ณตอนนี้คือยังไม่มีแผนรองรับที่ชัดเจนออกมาเลยจากทั้งฝั่งรัฐบาล หรือจากฝั่งเอกชนผู้เดินรถเองว่าจะจัดการกับปัญหานี้ยังไง
น่าคิดเหมือนกันนะครับ แล้วเรื่องการเข้าถึงนโยบายล่ะครับ ที่บอกว่าต้องลงทะเบียนผ่านแอป ต้องใช้บัตรแบบนั้นแบบนี้
นั่นก็อีกประเด็นค่ะ คือเรื่องความเท่าเทียมในการเข้าถึง เงื่อนไขที่ว่าต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ แล้วก็ต้องจ่ายด้วยบัตร อี เอ็ม วี contactless พวกบัตรเครดิต เดบิตรุ่นใหม่ หรือไม่ก็บัตร Rabbit ที่ลงทะเบียนแล้วเท่านั้นเนี่ย
ครับ
มันอาจจะกลายเป็นอุปสรรค หรือเป็นกำแพงสำหรับคนบางกลุ่มได้นะคะ
เช่นกลุ่มไหนบ้างครับ
เช่นกลุ่มผู้สูงอายุที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับการใช้แอป ใช้สมาร์ทโฟน หรือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ที่อาจจะไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีบัญชีธนาคาร หรือผู้พิการบางประเภทที่การใช้งานระบบแบบนี้อาจจะไม่สะดวก
อ๋อ ครับ
ซึ่งทาง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดอท เวิลด์ สถาบันสร้างชาติ หรือแม้แต่สภาผู้บริโภคเอง ก็หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเหมือนกัน ว่านโยบายนี้อาจจะยังไม่ครอบคลุมทุกคนอย่างแท้จริงหรือเปล่า
แล้วก็มีคำถามสุดท้ายเรื่องความยั่งยืนของตัวนโยบายเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ว่าตกลงนี่จะเป็นนโยบายถาวรไปเลย หรือเป็นแค่มาตรการระยะสั้นที่อาจจะเปลี่ยนแปลงหรือถูกยกเลิกไปได้ง่าย ๆ ถ้ามีการเปลี่ยนรัฐบาล หรือถ้าเจอปัญหาเรื่องงบประมาณหนักๆในอนาคต
โอ้โหฟังความท้าทายทั้งหมดมาก็ ก็หนักใจแทนเหมือนกันนะครับ แล้วแบบเนี้ยมันพอจะมีทางออกหรือแนวทางอื่น ๆ ที่เป็นไปได้ไหมครับ ที่จะช่วยให้คนเดินทางได้ถูกลง แต่ไม่ต้องแบกรับภาระหนักขนาดนี้
มีข้อเสนอแนะหรือทางเลือกที่น่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยที่หลายฝ่ายค่อนข้างเห็นตรงกันคือ ควรจะเร่งผลักดันระบบตั๋วร่วม หรือ Common Ticketing System ให้มันสำเร็จ ใช้ได้จริงแล้วก็ครอบคลุมทุกระบบขนส่งก่อน
ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้า
ใช่ค่ะ ทั้งรถไฟฟ้ารถเมล์เรือ คือให้มันเชื่อมต่อกันได้สะดวกจริง ๆ ก่อน ไม่ใช่แค่ลดราคาเฉพาะรถไฟฟ้า อันนี้ทั้ง TDRI ทั้งพปชร ก็เสนอแนวทางนี้
หมายถึงว่าทำตั๋วร่วมให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาดูเรื่องลดราคา แล้วเรื่องการอุดหนุนล่ะครับ มีแนวทางอื่นไหมนอกจากลดเหมาเหมา ยี่สิบ บาท
ก็มีแนวคิดเรื่องการอุดหนุนแบบเจาะจงกลุ่มเป้าหมาย หรือ targeted subsidies แทนการลดราคาให้ทุกคนเท่ากันหมด
เจาะจงยังไงครับ
ก็อย่างเช่น ข้อเสนอของพปชร ที่อาจจะอุดหนุนเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วน หรือเฉพาะเส้นทางที่คนทำงานใช้กันเยอะๆ หรือให้ส่วนลดเป็นรายบุคคลไปเลยสำหรับผู้มีรายได้น้อย หรือทำเป็นบัตรโดยสารราคาพิเศษสำหรับกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะ ซึ่งวิธีนี้น่าจะใช้งบประมาณน้อยกว่าการลดราคาแบบเหมาจ่ายเยอะเลยค่ะ
การหาแหล่งเงินทุนที่ยั่งยืนก็สำคัญ มีข้อเสนออะไรไหมครับ นอกจากไอเดียเรื่องกองทุนตั๋วร่วม
ก็มีข้อเสนอให้สร้างแหล่งรายได้เฉพาะ หรือ earmark revenue ที่จะเอามาใช้สนับสนุนระบบขนส่งสาธารณะโดยตรงไปเลย
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่นการเก็บภาษีเฉพาะจากกลุ่มที่อาจจะสร้างภาระให้ระบบ หรือได้ประโยชน์จากระบบ เช่น ภาษีเจ้าของรถยนต์ในกทม และปริมณฑล อันนี้พคชรเสนอ หรือภาษีที่ดินที่อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้า ภาษีน้ำมัน หรือแม้แต่แนวคิดเรื่องการเก็บภาษีเข้าเมืองสำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลแบบที่ดรสุเมธองค์กิติกุลจาก TDRI เคยเสนอผ่าน Thai PBS
แล้วตัวระบบรถไฟฟ้าเองล่ะครับ พอจะหารายได้เพิ่มจากทางอื่น นอกเหนือจากค่าตั๋วได้ไหม
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือการพัฒนารายได้นอกเหนือค่าโดยสารหรือ non-fare box revenue อย่างจริงจัง
เช่น
ทางสถาบันสร้างชาติโดยศดรเกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์เสนอว่า ควรจะใช้ประโยชน์จากพื้นที่รอบๆ สถานีให้เต็มที่เลย เช่น พัฒนาเป็นพื้นที่เชิงพาณิชย์ หรือ ที โอ ดี Transit Oriented Development ให้เช่าร้านค้า มีพื้นที่โฆษณาจัดอีเวนต์ต่างๆ
อ๋อ เหมือนที่ฮ่องกงทำกับ เอ็ม ที อาร์ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อ้างอิงโมเดลนั้นเลยที่รายได้ส่วนนี้ของ เอ็ม ที อาร์ มีสัดส่วนสูงมาก มันช่วยลดการพึ่งพารายได้จากค่าโดยสารได้อย่างดีเลย
แล้วการไปแก้สัญญาสัมปทานเดิมล่ะครับ เป็นไปได้ไหม
ก็มีข้อเสนอเหมือนกันค่ะว่าควรจะเจรจาแก้ไขสัญญาสัมปทานกับเอกชน เพื่อหาโครงสร้างค่าโดยสารระยะยาวที่มันสมเหตุสมผลแล้วก็เป็นธรรมมากขึ้น อาจจะไม่ต้อง ยี่สิบ บาทเป๊ะๆ แต่เป็นอัตราที่มันยั่งยืนกว่า เช่น โมเดลค่าโดยสารสูงสุด สี่สิบห้า บาทที่ TDRI เคยเสนอไว้
หรือปรับรูปแบบความร่วมมือไปเลย
ค่ะ หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบความร่วมมือระหว่างรัฐกับเอกชน ไปเลยเช่นการตั้งเป็นบริษัทร่วมทุนหรือ joint venture ที่รัฐกับเอกชนถือหุ้นแล้วก็รับความเสี่ยงร่วมกันมากขึ้น อันนี้ก็จะช่วยลดภาระของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลงได้
ประเด็นทางเลือกพวกนี้น่าคิดมากครับ ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมองไปที่ฝั่งนักลงทุนดูบ้างครับ เขามองนโยบาย ยี่สิบ บาทนี้ยังไง เป็นโอกาสหรือว่าเป็นความเสี่ยงกันแน่
เป็นคำถามที่นักลงทุนก็ถกเถียงกันเยอะเหมือนกันค่ะ คือนโยบายนี้มันมีศักยภาพที่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมเชิงโครงสร้างหรือ structural game changer ได้เลยนะ ถ้ามันทำสำเร็จจริง
เปลี่ยนเกมยังไงครับ
ๆ ก็คือมันจะเปลี่ยนพฤติกรรมการเดินทางของผู้คน เพิ่มจำนวนผู้ใช้บริการขึ้นมามหาศาล ซึ่งมันก็จะสร้างโอกาสทางธุรกิจอื่น ๆ ต่อเนื่องไปได้อีกเยอะมาก แต่ในทางกลับกันมันก็อาจจะกลายเป็นกับดักมูลค่าหรือ valuation trap ได้ง่าย ๆ เหมือนกัน
กับดักยังไงครับ
ก็ถ้าเกิดการสนับสนุนจากรัฐมันไม่แน่นอน มีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินชดเชยล่าช้าหรือติดขัด หรือเกิดปัญหาในการดำเนินงานจริง มันก็อาจจะส่งผลลบต่อผลประกอบการได้เหมือนกัน
แล้วหุ้นที่เกี่ยวโดยตรงอย่าง บี อี เอ็ม กับ บี ที เอส นี่ นักลงทุนมองต่างกันไหมครับ
เอ่อช่วงแรก ๆ ก็มีการวิเคราะห์กันว่า บี ที เอส อาจจะได้ประโยชน์มากกว่านิดหน่อย เพราะมีบางสายที่ยังขาดทุนอยู่ การได้เงินอุดหนุนมาน่าจะช่วยให้ฟื้นตัวได้เร็วกว่า บี อี เอ็ม ที่สายสีน้ำเงินเขามีกำไรอยู่แล้ว
ครับ
แต่ล่าสุดก็มีมุมมองที่เปลี่ยนไปเหมือนกัน จากประเด็นที่ว่ารัฐอาจจะพยายามไม่แบ่งรายได้จากผู้โดยสารส่วนเพิ่มที่เข้ามา เพราะนโยบายนี้ให้เอกชน เพื่อลดภาระการคลังของตัวเอง ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ผลบวกต่อผู้ประกอบการอาจจะได้ไม่มากอย่างที่คิดตอนแรก
สรุปคือ ยังไม่แน่นอน
ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ย้ำเหมือนกันคือ นโยบายนี้ยังมีความไม่แน่นอนสูงมาก และยังไม่ได้ถูกรวมเข้าไปในประมาณการราคาเป้าหมายของหุ้นอย่างเป็นทางการนะคะ มันเลยเป็นเหมือนปัจจัยกระตุ้นหรือ catalyst ที่ต้องรอความชัดเจนมากกว่าว่า สุดท้ายแล้วรูปแบบการชดเชยจะเป็นยังไง ใครรับผิดชอบส่วนไหน
แต่ถึงจะยังไม่ชัดเจนก็ยังพอมองเห็นโอกาสอยู่บ้าง
ค่ะ เพราะราคาหุ้นทั้ง บี อี เอ็ม และ บี ที เอส ตอนนี้ถือว่าปรับตัวลงมาพอสมควรแล้วจากปัจจัยกดดันอื่นๆ ก่อนหน้านี้ ทำให้นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่ามันมี upside potential หรือช่องว่างให้ราคาปรับขึ้นได้อีกพอสมควร ถ้านโยบายนี้มีความชัดเจน แล้วก็ออกมาในทิศทางที่เป็นประโยชน์ต่อเอกชน
อย่างบลกรุงศรีเขาก็ให้เป้าหมายไว้สูงกว่าราคาปัจจุบันพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีหุ้นกลุ่มอื่น ๆ ที่คาดว่าจะได้ประโยชน์ทางอ้อมไปด้วยนะคะ เช่นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ตามแนวรถไฟฟ้า อย่าง เอ พี เอส ซี Series
อ๋อ เพราะคนน่าจะอยากอยู่ใกล้รถไฟฟ้ามากขึ้น
ค่ะ แล้วก็กลุ่มค้าปลีกที่มีสาขาใกล้ ๆ สถานีอย่าง ซี พี โอ Home Pro หรือกลุ่มสื่อโฆษณานอกบ้านอย่าง Plan B วี จี ไอ ก็น่าจะได้ประโยชน์จากจำนวนคนที่สัญจรผ่านไปมามากขึ้น
แล้วประเด็นเรื่องความแออัดที่อาจจะเกิดขึ้นล่ะครับ นักลงทุนมองว่าเป็นปัญหาหรือเปล่า
จุดนี้น่าสนใจค่ะ คือในมุมของผู้ประกอบการหรือนักลงทุนบางส่วน อาจจะมองความแออัดว่าเป็นความท้าทายเชิงบวก positive challenge เสียด้วยซ้ำนะคะ
บวกยังไงครับ มันน่าจะเป็นปัญหาใช่ไหมหรอ
ก็คือมันสะท้อนว่านโยบายประสบความสำเร็จไงคะ มีคนมาใช้บริการเยอะมาก แล้วมันก็ยังสามารถใช้เป็นเหตุผลในการไปเจรจา ขอรับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากภาครัฐได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนที่อาจจะต้องเพิ่มขึ้น หรือการขอให้รัฐช่วยลงทุน เพื่อขยายขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอะไรทำนองนั้นค่ะ
พอฟังทั้งหมดแล้ว นโยบายนี้ก็เหมือนเหรียญสองด้านจริง ๆ นะครับ ด้านหนึ่งคือความหวังเลย ลดภาระค่าครองชีพให้ประชาชน อาจจะปฏิวัติระบบขนส่งมวลชนของกรุงเทพ ช่วยลดปัญหารถติด ลดมลพิษ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก
ค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็เต็มไปด้วยความท้าทายที่ใหญ่มากๆ เลยทั้งเรื่อง หาเงินทุนที่ยังไม่ชัดเจนในระยะยาว ความซับซ้อนในการจ่ายเงินชดเชย ปัญหาความแออัดที่รออยู่ข้างหน้าแน่ ๆ แล้วก็ประเด็นเรื่องความเท่าเทียมในการเข้าถึงอีก
ๆ มันคือการตัดสินใจครั้งสำคัญจริง ๆ ครับ ที่ต้องชั่งน้ำหนักให้ดี ระหว่างวิสัยทัศน์ระยะยาวที่อยากเห็น กับความเป็นจริงข้อจำกัดต่างๆ ที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ เป็นโจทย์ที่ยากมากจริง ๆ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า เมื่อพิจารณาถึงต้นทุนที่อาจจะสูงลิ่ว แล้วก็ความซับซ้อนมากมายที่ต้องจัดการเนี่ย ทรัพยากรอันมหาศาลที่ต้องทุ่มลงไปกับนโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายเนี่ย มันเป็นการจัดสรรทรัพยากรที่ดีที่สุดแล้วหรือยัง
อืม
หรือว่าการนำทรัพยากรส่วนหนึ่งไปเร่งสร้างระบบตั๋วร่วมให้สมบูรณ์แบบจริง ๆ ให้มันครอบคลุมทุกโหมดการเดินทางก่อน แล้วค่อยๆ ให้การอุดหนุนแบบเจาะจงกลุ่มเป้าหมายที่เดือดร้อนจริง ๆ อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะเป็นแนวทางที่สร้างระบบขนส่งสาธารณะที่ยั่งยืน แล้วก็เท่าเทียมได้อย่างแท้จริงในระยะยาวมากกว่าหรือเปล่า ถึงแม้ว่าราคาเริ่มต้นอาจจะไม่ได้เป็น ยี่สิบ บาทสำหรับทุกคนก็ตาม
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะว่าทางไหนจะตอบโจทย์ระยะยาวได้ดีกว่ากัน
ครับ ก็ฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ